สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้มีประเด็นเร่งด่วน ที่จะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ทราบ กรณีการสู้รบ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ประเด็นแรกที่จะมาแจ้ง ขอสดุดีวีรบุรุษแห่งยุทธบดินทร์ ผู้รักษาแผ่นดินไทย สู้รบไทยเขมรวันที่ 3 เราสูญเสียทหาร 8 นาย บาดเจ็บ 45 นาย ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ตามแผนป้องกันประเทศจักรพงษ์ภูวนาถ และปฏิบัติการยุทธบดินทร์ วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นการสู้รบเป็นวันที่ 3 ทำให้มีการสูญเสีย ในส่วนทหารเสียชีวิตเพิ่ม 2 นาย บาดเจ็บเพิ่ม 11 นาย ยอดสะสมตั้งแต่เกิดเหตุการณ์จนถึงปัจจุบัน 1. พลเรือนเสียชีวิต 13 นาย บาดเจ็บสาหัส 10 นาย บาดเจ็บปานกลาง 12 ราย บาดเจ็บเล็กน้อย 13 ราย รวม 48 ราย สำหรับพี่น้องทหารนั้นเสียชีวิต 8 นาย บาดเจ็บ 45 นาย รวมทั้งสิ้น 53 นาย นี่คือการสูญเสียการหลั่งเลือดเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือน ผมเองในนามพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ขอสดุดีวีรชนผู้กล้า ขอให้ดวงวิญญาณทุกท่านทุกคนที่สูญเสียสละชีวิตเลือดเนื้อ จงไปสู่ภพภูมิที่ดีที่สุด และขึ้นสู่สรวงสวรรค์ เป็นเทวดาปกปักรักษาประเทศชาติและประชาชนต่อไป นี่เป็นประเด็นแรกที่แจ้งข่าวด่วนเข้ามา ประเด็นต่อมา เรื่องการหยุดยิงทันที คุณภูมิธรรม ฮุนมาเน็ตเผยคุยทรัมป์แล้วตกลงหยุดยิงทันที บิ๊กอ้วนเสนอทรัมป์ต้องการเห็นความตั้งใจจริงของฝ่ายกัมพูชาจัดหารือแบบทวิภาคีโดยเร็วที่สุด รวมกันกำหนดมาตรการและกระบวนการที่ชัดเจนต่อการหยุดยิงนำไปสู่การยุติข้อพิพาทอย่างสันติที่ยั่งยืน นี่เป็นคำยืนยันของนายกรักษาการคุณภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ต่อโทรศัพท์สายตรงมาหาคุณภูมิธรรมเวชยชัยเมื่อคืนนี้ประมาณ 6 ทุ่มครึ่ง ฮุนมาเน็ตพร้อมหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข เพราะไม่ต้องการให้สูญเสียทั้งสองฝ่าย มากกว่านี้ทั้งทหารและพลเรือน หวังไทยไม่เปลี่ยนใจอีก นี่มีเหน็บเราด้วยนะครับ เผยให้รัฐมนตรีต่างประเทศสองชาติและรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนัดคุยกันทำหวังไทยกัมพูชาจะเข้า กันได้ดี การเจรจาจะหาทางยุติร่วมกันได้ ซึ่งประเทศไทยเราชัดเจนว่า เราไม่ต้องการให้ประเทศที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ในปัญหาข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาการนายก รัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊ก 6:40 น.ระบุว่าเมื่อครู่ที่ผ่านมาผมได้สนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งได้เสนอให้ประเทศไทยและกัมพูชาดำเนินการหยุดยิงโดยทันที ผมได้กล่าวขอบคุณต่อความห่วงใยและความปรารถนาดีของฝ่ายสหรัฐและยืนยันว่าในหลักการฝ่ายไทยเห็นชอบต่อการหยุดยิงอันนี้เห็นชอบในหลักการนะครับแต่ยังไม่รับปากนะครับ อย่างไรก็ดีฝ่ายไทยประสงค์ที่จะเห็นความตั้งใจจริงของฝ่ายกัมพูชาในเรื่องดังกล่าว จึงขอให้ฝ่ายสหรัฐ ช่วยถ่ายทอดไปยังฝ่ายกัมพูชาว่า ฝ่ายไทยประสงค์ที่จะมีการหารือแบบทวิภาคีโดยเร็วที่สุด โดยกัมพูชาต้องแสดงความจริงใจ และให้ไทยมั่นใจว่า เพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการและกระบวนการที่ชัดเจนสำหรับการหยุดยิง และนำไปสู่การยุติข้อพิพาทอย่างสันติและยั่งยืนต่อไป ขณะที่พลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้โพสต์ เมื่อราวตี 2ว่าได้ทราบจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้คุยกับนายภูมิธรรม เวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย แล้วเห็นพ้องที่จะหยุดยิงทันที แบบไม่มีเงื่อนไขเพราะ ไม่ต้องการให้สูญเสียทั้งสองฝ่าย มากกว่านี้ ทั้งทหารและพลเรือนหวังว่าไทยจะไม่เปลี่ยนใจอีก เหมือนเมื่อครั้งคุยกับนายอันวาอิบราฮิม และให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสองชาติ และรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนัดคุยกัน ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์อีกว่าผมเพิ่งได้คุยกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งเป็นการสนทนาที่ดีมากและได้แจ้งให้ท่านทราบถึงการหารือของผมกับประเทศไทยและรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย ทั้งสองฝ่ายต่างต้องการหยุดยิงและสันติภาพโดยทันที พวกเขายังต้องการกลับมาเจรจาทางการค้ากับสหรัฐ ซึ่งเราคิดว่าไม่เหมาะสมที่จะทำเช่นนั้นจนกว่าการต่อสู้ และการสู้รบจะยุติลง นี่สหรัฐเอาเงื่อนไขการเจรจาภาษี มาขู่และบีบไทยให้เจรจากับกัมพูชานะครับ ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะพบปะกันทันทีและเร่งดำเนินการเรื่องการหยุดยิง และท้ายที่สุดคือสันติภาพ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ติดต่อกับทั้งสองประเทศ และเร่งดำเนินการเรื่องการหยุดยิงและท้ายที่สุดคือสันติภาพ เป็นเรื่องเกียรติยศอย่างยิ่งที่ได้ติดต่อกับทั้งสองประเทศนี่ผมย้ำนะครับ ทั้งสองประเทศมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ยาวนานและมีเรื่องราวมากมาย หวังว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดี ไปอีกหลายปี เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นและสันติภาพเกิดขึ้น ฉันตั้งตารอที่จะสรุปข้อตกลงการค้าของเรา กับทั้งสองประเทศนี่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ นำเรื่องภาษี ต้องบอกว่าข่มขู่ก็ได้นะครับ ข่มขู่ไทยทั้งกัมพูชาบีบให้เจรจากัน ทั้งที่บริบททุกวันนี้ ยังไม่เหมาะกับการเจรจาครับ นี่เป็นข้อเสนอผมนะครับ คนที่จะเป็นกลางและใกล้ชิดทั้งสองประเทศ ในการเจรจาและหาข้อยุติการหยุดยิงร่วมกัน เพราะผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นการพูดคุยที่ถาวรคือประเทศจีนครับ จีนอยู่ใกล้เราทั้งไทยทั้งกัมพูชา จีนเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยเพราะจีน โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้พูดออกสื่อชัดเจนว่าจีนยินดีเป็นคนกลางที่จะไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาโดยไม่มีเงื่อนไข ต่างจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาที่ยกเงื่อนไขการเจรจา ภาษีมาข่มขู่ นี่ไม่ใช่ เป็นคนกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยครับนี่เป็นการข่มขู่ครับ และล่าสุดหลังจากที่นายฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้โพสต์ ตี 2ว่า รับข้อเสนอ ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการหยุดยิงกับไทย ตี 4:30วันนี้ครับคอยหลังนายกฮุนมาเน็ตประกาศ กัมพูชาได้เปิดปฏิบัติการโจมตีไทยในปราสาทตาควาย นี่คือความกระร่อนปิ้นป้อนของเขมรกัมพูชาที่ เชื่อไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น การจะเจรจายุติการหยุดยิงต้องให้กัมพูชาเสนอมาทางฝ่ายไทยครับหรือผ่านทางประเทศจีนก็ได้ ไม่ใช่ให้สหรัฐเป็นตัวกลางครับเพราะนี่ชัดเจนครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตประกาศ โพสต์ ลงในโซเชียลตี 2ตี 4:30ทหารกัมพูชาเปิดปฏิบัติการโจมตีทหารไทยที่ปราสาทตาควาย นี่คือ คำพูดของละแวกนี่คือคำพูดของเขมรที่เชื่อถือไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น ผม นำเสนอกองทัพให้ปฏิบัติการโจมตี บทขยี้เขมร ให้ราบคาบทุก กองบัญชาการในเขตแนวชายแดน เพื่อไม่ให้เขมรมีกำลังที่จะโจมตีไทยได้อีกต่อไป เพราะคำพูดเขมรเชื่อไม่ได้ครับ ล่าสุดกองทัพอากาศ ได้ส่งเครื่องบินกิฟเพนซึ่งเป็นเครื่องบินที่ไทยจัดซื้อกับสวีเดน ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างที่แม่นยำถล่มฐานทัพกัมพูชา ตามแนวชายแดนทำให้กัมพูชาฐานทัพกัมพูชานั้น เสียหายย่อยยับและทหารกัมพูชาเสียชีวิตแล้วมากกว่า 300 ถึง 500 นาย ผมย้ำนะครับ เราไม่ต้องการให้สหรัฐมาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา ต้องเป็นประเทศจีนที่เป็นมิตรแท้เท่านั้นครับ เพราะจีนเป็นมิตรกับทั้งไทยและกัมพูชา จีนอยู่ใกล้ชิดเรามากที่สุด ผมเชื่อว่าถ้ามีการตกลงโดยมีลายเซ็นของรัฐมนตรีการต่างประเทศของจีน นายหวังอี้หรือลายเซ็นของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในข้อตกลงการหยุดยิงไทยกัมพูชา ผมเชื่อว่ากัมพูชาไม่กล้าละเมิด เพราะกัมพูชานั้น มีส่วนช่วยเหลือ ที่จีนช่วยเหลือ งบประมาณในการสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานนั้นหลายล้านล้านบาทครับ นี่เป็นข้อเสนอ ของประเทศไทยย้ำอีกครั้งเราไม่ต้องการให้สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องในการเจรจา ใดๆ ในเรื่องข้อพิพาทไทยกับกัมพูชา ประเด็นต่อมาที่ผมอยากนำเสนอกองทัพ ในแผนยุทธศาสตร์เข้าปฏิบัติการกับกัมพูชานั้นกองทัพไม่จำเป็นต้องรายงานรัฐบาล เพราะ กองทัพไทยใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกที่ประกาศตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเพราะนักการเมืองไทยเป็นไส้ศึกให้กัมพูชานั้นค่อนข้างที่จะเยอะครับ เพราะฉะนั้นกองทัพไทยไม่จำเป็นต้องรายงานรัฐบาลไทยเพราะรายงานรัฐบาลไทยไส้ศึกกัมพูชาก็จะส่งข่าวให้กัมพูชารู้ ยุทธศาสตร์การรบไทยจะเสียเปรียบ ผมเน้นย้ำกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มีความมั่นใจ ว่า กองทัพไทย องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เป็นจอมทัพไทย พระองค์ทรงเห็นความทุกข์ยากความลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ จันทบุรี จังหวัดที่มีแนวติดกับตะเข็บชายแดนกัมพูชาให้มั่นใจว่า องค์พระมหากษัตริย์จอมทัพไทย กองทัพไทย จะปกปัก ปกป้องคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจาก ความเร็วระยำของเขมรที่โจมตีไทยก่อน ขอให้ความมั่นใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ว่าในยามศึก ในยามสงคราม ในยามรวมกันเป็นหนึ่งเดียว พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นเราไม่ทิ้งกันครับ จะเห็นได้จากการบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม และสิ่งของจำเป็นในการอพยพดำรงชีพ บริจาคช่วยกันทั้งประเทศจนไม่มีที่เก็บของบริจาคแล้วครับ นี่คือน้ำใจของคนไทย ผมเชื่อว่าในยามบ้านเมืองวิกฤตคนไทยไม่ทิ้งกัน การปฏิบัติการกองทัพไทยครั้งนี้ ต้องบดขยี้เขมรให้หมดกำลังที่จะมาโจมตีประเทศไทยต่อไป วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่านด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เราจะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี